ท่านพนักงานอำเภอ ท่านผอ.ไปแล้วบอก โอ้ผอ.อยู่เนาะ ครับท่านผอ.กนกกรนะครับท่านพนักงานอำเภอท่าน ประธานสตรีประธานเครือข่ายแล้วก็ ทีม แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่า พวกเราจะ ให้ความอบอุ่น ขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็คือ ในใจผมนี่อยากจะอยู่แบบเงียบๆนะครับอยากจะไปแบบเงียบๆที่จริงว่าจะลอยนะครับ <laughs> ไม่อยากให้จัดอะไรเลยก็คืออยากให้ลอยอยากจะลอยไปเลยนะครับก็เริ่มคิดตั้งแต่ 3-4 เดือนที่จะเกษียณนะครับ มีการเชิญประชุม บูรณาการตำบลก็คิดอยู่ว่า จะไปดีหรือไม่ไปดีหรือจะลอยไปจากเริ่มจาก 3-4 เดือนที่เหลือนี่ เพื่อที่จะให้เขาไม่ต้อง มาเห็นเราอีกนะแต่ว่าไม่ต้องไปตั้งความหวังกับ หัวหน้าประยงดอกข้าเจ้ากับสีคิดทั้งสี่เนาะ <laughs> นะครับแต่ว่าก็ ด้วยภาระด้วยงานนะครับก็เลย ต้องทำงานอยู่จนถึงวันนี้นะครับ แต่สิ่งอื่นว่านะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเรานะครับก็คือ นะครับ ตั้งแต่ เริ่มรับราชการนะครับก็คือตอนนั้นมันมีอบรมภาคทฤษฎีแล้วก็จะมีภาคสนามเขาเรียกภาคสนามนะครับ ผมไปอบรมที่ ผมไปภาคสนามที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอคอนสวรรค์นะครับจังหวัดชัยภูมิ นะครับที่ตำบลบ้านโศกอยู่ที่บ้านโศกเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับไปฝึกงานอยู่20 วันนะครับ ก็ ปรากฏว่า20 วันก็รู้สึกผูกพันกับ คนที่นั่นนะครับคนที่นั่น แล้ววันสุดท้ายที่ เราจะต้องออกจากพื้นที่ เขาก็จัดพิธี บายศรีสู่ขวัญให้ เหมือนกันนะครับให้เหมือนกับวันนี้แหละนะครับแต่ความรู้สึกนะครับความรู้สึกตอนนั้นก็คือ อยากจะเก็บความรู้สึกอยากจะมีเพื่อนคุยอยากจะมีอะไรอยู่กับเรานะครับจนถึงนาทีสุดท้าย นะครับอยากจะเก็บความรู้สึกตรงนั้นก็คืออยากให้ผู้ที่มาร่วมงานมาผูกแขนมาผูกข้อต่อแขน แล้วก็คนที่ คนที่รู้จักเรานี่นั่งคุยกันให้สอดแจ้งซะว่าง่ายๆว่าอยากเฮ็ดจังสั้นนะครับอยากทำแบบนั้นนะครับ แต่ผูกแขนเสร็จกินข้าวเสร็จ ข้าเจ้ากับพากันเมื่อบานนะครับก็ทยอยกลับกัน ไม่ถึง2 ทุ่มกลับกันหมดนะครับ แล้วเราก็รู้สึกอ้างว้างนะครับอ้างว้างจริงๆนะครับ มาถึงวันนี้ก็ความรู้สึกเดียวกันนะครับ วันนี้อยากจะให้พวกเรานี่อยากจะอยู่กับพวกเรา ตลอดนะครับอยากจะอยู่กับพวกเราตลอดนะครับ เมื่อต้นเดือนเนาะนะครับ ก็เริ่มทำใจแล้วล่ะนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ แต่ยิ่งใกล้วันนะครับยิ่งใกล้วันก็คือ ใจหายนะครับถ้าพูดถึงก็รู้สึกมีความเครียดบอกตรงๆว่ามีความเครียดนะครับถ้าวัดชีพจรก็คงจะดันความดันจะสูงอยู่นะครับ ทั้งสัปดาห์เลยสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ทั้งสัปดาห์จะรู้สึกว่ามันมีความเครียดมีอะไรแบบ ไม่รู้นะครับมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ก็คือ ทั้งที่เราก็ตั้งใจแล้วเนาะว่า มันจะถึงเวลานะครับมันจะถึงเวลาแต่ว่าใกล้ถึงเวลามันก็รู้สึกใจเต้นใจสั่น ที่ผิดปกตินะครับ นาฬิกาที่ผมใส่เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับก็คือจะ วัด อัตราการเต้นของหัวใจทุก10 นาที ผมก็เปิดดูในโทรศัพท์ปรากฏว่าปกติอัตราการเต้นของหัวใจผมจะอยู่ในช่วง 60-70 นะครับ แต่ว่ามาสัปดาห์นี้ 80 ก็นะครับ80 ประมาณนั้นนะครับก็ อาจจะเป็นที่ความเครียดของเรานะครับก็ความเครียดที่นับวันที่เราจะเริ่มจากเพื่อนนะครับ ความเป็นเพื่อนก็อยู่นะครับแต่ว่าหน้าที่มันจะต่างกันทีนี้เนาะนะครับความเป็นเพื่อนเรายังอยู่แต่หน้าที่เราจะต่างกันนะครับ ก็เหมือนกับ ตอนที่ผมไปฝึกงานนั่นแหละนะครับก็คือ อยากให้เขานั่งอยู่กับเราคุยกับเราจนสอดแจ้งแล้วก็ส่งเราขึ้นรถแต่ว่าด้วยหน้าที่ของเขา ของผู้ที่มาร่วมงานเขาก็กินข้าวเสร็จเขาก็กลับไปหาครอบครัวก็ปล่อยให้เราอ้างว้างก็เหมือนกับวันนี้ก็คงจะปล่อยให้ผมอ้างว้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับจริงๆนะครับก็คือ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันนี้ก็ต้องเรียกว่า ขอโทษพวกเรานะครับที่ คุณภรรยาไม่ได้มาด้วยนะครับ <laughs> คุณภรรยาบอกเพื่อนอยู่นะครับบอกเพื่อนให้เพื่อนเตรียมตัวเพื่อนอะไรแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้นะครับ เพราะผมมีหลานนะครับ มีหลาน2 คน คนหนึ่งเข้าโรงเรียนนะครับอายุ3 ปีเข้าโรงเรียนนะครับ ทุกเช้าผมจะต้องไปส่งที่โรงเรียน นะครับ ไปส่งที่โรงเรียนแล้ว ไม่ใช่ส่งคนเดียวนะครับต้องไปทั้งครอบครัวไปทั้งคุณยายคุณตาแล้วก็คุณยายแล้วก็ ตัวเล็กไปทั้งหมดเลยนะครับ ทุกวันคนที่ไปโรงเรียนนี่ จะร้องไห้ทุกวันเลยตื่นเช้ามานี่ร้องไห้เลยนะครับ ตาจะบอกว่าวันนี้วันจันทร์ร้องไห้แล้วครับบอกว่าแค่วันจันทร์ร้องไห้แล้ว <laughs> แต่ว่าถึงตอนเย็นผมไปรับนี่จะ alert หน่อยนะครับร้องคุยนะครับก็ดีใจแบบนี้นะครับก็คืออาจจะไม่อยากไปโรงเรียนแต่ว่าอยากจะเล่นอยู่กับ ครอบครัวอันนี้ก็เลยมีความลำบากอยู่อันนึงนะครับเพราะว่าพวกคือบ้านเขานะครับ แต่ตัวเล็กก็เพิ่งได้1 ปีนะครับเพิ่งได้1 ปีก็กำลังหัดเดินนะครับ ซึ่ง เขากำลังหัดเดินแล้วก็ในช่วงที่เราจะมาร่วมงานตรงนี้ก็คือช่วงที่เวลาเขานอนเขาจะนอนช่วง 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับก็จะนอน2 รอบ ก็เลยยากนะครับก็คือที่บ้านมีกันตากับยายแล้วก็เลี้ยงหลาน นะครับเลี้ยงหลาน2 คน นะครับตากับยายก็ลุกยากแล้วใช่ไหมครับเลี้ยงหลานหลานกำลังดื้อโอ้ยบางครั้งก็คลานนะครับคลานจริงๆนะครับคลานตามหลานอันนี้ขอเล่าเรื่องส่วนตัวเยอะๆหน่อยนะครับ คลานตามหลานนะครับ เพราะว่ามันลุกยากเรามันลุกยากแล้วอายุมากครับลุกยากเนาะนะครับก็เลยยากตั้งแต่ตอนเช้านะครับตื่นมานี่ยากเลย ชีวิตผมตอนเช้านี่นะครับ ผมต้องตื่นมาตี 5ผมต้องรีบอาบน้ำก่อนทุกคนนะครับก่อนที่เด็กจะ ตื่นนะครับ พอเด็กตื่นผมก็เด็กตื่น6 โมงผมก็มาดูแลเด็ก2 คนยายก็ไปทำกับข้าวทำอะไรให้เด็กนะครับทำกับข้าวเสร็จยายก็มาป้อนข้าวเด็กนะครับ ชงนมเด็กทำอะไรนี่ทำเป็นหมดนะครับก็เลยเนี่ยนะครับทำไมถึงต้องได้ดูแลสองคนก็มีลูกสาวนะครับลูกสาวนี่ ลูกสาวสองคนคนหนึ่งก็รับราชการอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว นะครับเป็นพัฒนากรเหมือนพ่อนะครับอยู่สระแก้ว คนที่สองอยู่ที่ เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลโนนสะอาด คนนี้แหละที่มีหลานให้ <laughs> ส่วนลูกเขยคนแรกก็เป็น นักวิชาการอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้ว คนที่สองก็เป็นวิศวกรอยู่ที่กรมทางหลวงชนบทนะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ คือมันห่างกันนะครับก็คือ มันไม่มีใครที่จะ ดูแลหลานได้ดีเท่าตากับยาย แม่ก็ไม่มีเวลาที่มี เรียกว่ามีเวลาที่ สามารถที่จะดูแลลูกได้เป็นประจำนะเพราะว่าเป็นพยาบาลเนาะ เวรก็บางวันก็อาจจะ พักตอนเช้าบางวันอาจจะพักตอน ทุ่มหนึ่งตอนตีหนึ่งอย่างนี้นะครับ คือเขาก็ออกเข้าเวรไม่เป็นประจำนะครับไม่ใช่เข้าเช้า2 โมงเช้าออกบ่าย4 โมงไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็สลับไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะไม่เป็นประจำนะครับก็ ลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้าหาก พูดว่า จะให้ไปทำอะไรในอนาคตก็ เรียกว่าคนแก่เนาะนะครับส่วนใหญ่คนแก่คนเฒ่าคนสูงวัยนะครับจะไม่ค่อย คิดถึงอนาคต คิดถึงแต่อดีต แม่นบ่ครับ เล่าเรื่องอดีตนี่เล่าได้นะครับเล่าได้ดีสมัยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะครับแต่เรื่องอนาคตไม่ค่อยคิดหรอกนะครับ ก็คือ ถ้าออกไปก็ มีงานอยู่อย่างนี้แหละนะครับก็คือรับส่งหลานไปโรงเรียนนะครับแต่ว่า อดิเรกอื่นก็อาจจะมีอยู่นะครับ สิ่งแรกที่จะทำก็คือเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะครับ ก็คือ ตอนนี้ ถ้าพูดถึงแล้วก็คือมันยังมีโรคเยอะอยู่ในตัวผมเนี่ยนะครับ <laughs> ร่างกายนี้ใช้มา60 ปี กับ5 เดือนนะครับ แล้วก็กี่วันไม่รู้แล้วก็วันนี้เป็นวันครบรอบการบรรจุรับราชการด้วยเนาะออฟเนาะวันที่23 กันยานะครับคือครบ31 ปี บริบูรณ์เลยนะครับคือราชการนะครับแต่ว่าอายุนี่60 ปีกับ5 เดือนนะครับกับ5 เดือนแล้วก็อีกเกือบ20 วันนะครับ ประมาณ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็สุขภาพนะครับสุขภาพก็ เป็นสุขภาพนี่มีโรคประจำตัวตั้งแต่10 กว่าปีแล้วนะครับ โรคแรกที่มาเจอก็คือโรค ภูมิแพ้หรือไงนะครับเพราะว่า ไม่เป็นไรนะครับ มือด่านอยู่ ภูมิแพ้อาจจะเป็นภูมิแพ้นะครับภูมิแพ้ที่เกิดจากอะไรไม่รู้นะครับตอนที่ เป็นรับราชการ อยู่นั่นนะครับก็คือรับราชการแรกๆก็ไม่มี ทีท่าว่าจะเป็นภูมิแพ้ แต่ มีสิ่งบ่งบอกก็คือตอนเป็นนักศึกษาอยู่นะครับก็คือเจออากาศหนาวนี่จะปวดหัวข้างเดียว ใครเคยเป็นบ้างไหมครับปวดหัวข้างเดียวนะครับอากาศหนาวจะปวดหัวข้างเดียว นะครับ แต่ยังไม่มีน้ำมูกยังไม่มีอะไรแต่ว่าหลังจากรับราชการแล้วก็ มีรถคันแรก ซื้อรถคันแรก แล้วก็มีแอร์เนาะ รถมันมีแอร์เราก็เปิดแอร์ พอดีเราเป็นหวัด นะครับเป็นหวัดแล้วก็ มาเปิดแอร์ขับรถมาอะไรปรากฏว่าหวัดไม่หายเลยนะครับหวัดไม่หายตั้งแต่นั่นมาเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่คือโรคที่หนึ่งโรคที่สองก็ ปวดข้อเท้านะครับปวดข้อเท้า อยู่ดีวันดีเหมือนกับเราไป เตะต่อเคยเตะต่ออยู่เนาะครับเนาะเตะต่อแล้วมันปวดนะแบบ ไปเตะต่อไปขาแท่งไปยังนี่มันจะปวดขึ้นมาอยู่ดีอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นอะไร นี่แหละ ปวดอยู่3 วัน 5 วันก็หายครับ <coughs> จนต้องไปรักษานะครับ ไปรักษาไปตรวจสุขภาพนี่แหละครับกรดยูริกมันหลายก็เลยกลายเป็นเกาต์ พอเกาต์มา ไอ้ที่ตามมาอีกก็คือต้องกินยาทุกวันคือความดันนะครับความดันอีกนะครับอันนี้คือสุขภาพนะครับสุขภาพ อายุเยอะขึ้นสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเห็นเป็นแบบนี้ก็ ฝืนมานะครับฝืนมาทำงานฝืนมานี่บ้างนะครับบางครั้งก็ แบบมาแบบ ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับก็ฝืนมาเพื่อที่จะ ดูแลงานที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เรื่องสุขภาพ ตอน นี้ตั้งเป้าว่าอยากจะไปปั่นจักรยานซึ่งอดีตเคยปั่นครับผมเคยปั่นจักรยาน ปั่นมาหนองหานนี่ก็เคยปั่นมานะครับจากอุดรมาหนองหาน จากอุดรไป หนองบัวลำพูก็ปั่นนะครับปั่นข้ามภูเขาเคยทำนะครับ แต่หลังจากมีหลาน ก็ ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับไม่ได้ทำอีกเลยหลังจากมีหลานแต่ว่าเกษียณไปคิดว่าจะไปปั่นแค่รอบหนองแค่นั้นแหละระยะทาง3 กิโลเมตร ปั่นสัก วันละ1 ชั่วโมงนะครับ ปกติที่เคยปั่น จนร่างกายผอมนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าออกตี 5กลับถึงบ้าน5 โมง 11 นาฬิกานะครับ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรกินแต่น้ำนะครับกินแต่น้ำหรือว่าก็กินนมแค่กล่องเดียวนะครับ ไปขนาดนั้นนะครับก็คือ ร่างกายมันก็เผาผลาญมากนะครับนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะแค่ปั่นรอบหนองแค่วันละชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะเนี่ยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยแหละเพราะว่ามีเด็กนี่แหละนะครับ อันที่สองที่ทำก็คือตอนนี้มีที่อยู่แค่ ไร่เดียวนึงหรอกนะครับแต่ก็ ทำปลูกต้นไม้ไว้แล้วล่ะนะครับเยอะ ต่อไปปลูกไว้เมื่อ5 ปีแล้วนะครับมันก็ต้นสูงพอสมควรแล้ว ท่วมหัวบ้างอะไรบ้างนะครับ ปลูกจน จะชิดกันแล้วนะครับ <laughs> มีต้นอะไรก็ยัดลงยัดลงนะครับ แต่ที่ มีเยอะก็มีต้นมะม่วงมีต้น มะพร้าวนะครับมะพร้าวก็ออกลูกแล้วนะครับตอนนี้ออกลูกแล้ว มีมะพร้าว20 กว่าต้นนะครับ ก็เชิญพวกเราไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยมได้ บ้านสวนก็อยู่ ข้างหนองตะไก้หลังตชดนะครับหลังตชด ถ้าจะไปก็โทรหานะครับก็ ให้ สิพากินน้ำมะพร้าว <laughs> เนาะแต่ว่าต้นอะโวคาโดนี่ยังไม่เห็นผลนะครับยังไม่เห็นผลตอนนี้ปลูกได้ 3-4 ปียังไม่ออกลูกเพราะว่าเอาเมล็ดปลูกนะครับยังไม่เห็นผลไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับแต่ว่าถ้าท่านไปหน้า แรกเนาะ หน้าผักหวานออกก็มีผักหวานที่ 3-4 ต้นเพราะสิแกงสู้กินได้อยู่มดแดงนี่หลายนะครับมดแดงนี่หลาย เนาะหลายจนตัดหญ้าก็ได้นะครับอันนี้ก็มีแค่นี้นะครับที่กิจกรรมที่จะทำนะครับที่จะทำเนาะนะครับก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ตลอด เวลาที่ ย้ายมาอยู่ที่หนองหานนี่นะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวเองนี่ทำงานนี่รู้สึกทำงานน้อยกว่าเพื่อนนะครับรู้สึกว่าตัวเองนี่ทำงานน้อยกว่าเพื่อน มีเพื่อนเขานะครับ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะขอบคุณพี่ออสนะครับขอบคุณ คุณ น้องพรขอบคุณน้องอ้อยขอบคุณ น้องไก่ขอบคุณ คุณโหน่งนะครับ พวกนี้เป็นเดอะแบกผมทั้งนั้นนะครับ <laughs> คือแบกผมทั้งนั้นนะครับผมก็ทำงาน แบบ เขาเรียกอะไรล่ะครับถ้า ปั่นจักรยานเขาเรียก cool down เนาะนะครับก็คือการ warm ที่มันช้าลงหรือว่า เครื่องจักรก็ warm ไม่ warm แล้วนะครับ cool แล้วนะครับ cool down แล้วนะครับ ก็เรียกว่า น้องๆแบก เยอะนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทาง เครือข่ายเรานะครับไม่ว่าจะ เป็นทางท่านประธานพร้อมคณะนะครับประธานสตรีพร้อมคณะ นะครับทางตำบลหนองเม็กนะครับตำบลที่มีความผูกพันตำบลหนองสปานะครับ ตำบลที่มีความผูกพันเหมือนกันนะครับก็ถือว่างาน ในตำบลนี้นะครับทั้งสองตำบลนี่ถือว่าเป็นงานที่ ผมทำงานง่ายที่สุดเท่าที่ผมทำงานมานะครับ เพราะว่า ผมแค่ทำหน้าที่ถ่ายทอดงานให้กับสองตำบลนี้แต่ผู้ปฏิบัติคือ สองตำบลนี้เขาปฏิบัติให้ผมหมดเลยนะครับโดยผมไม่ต้องได้ลงมืออะไรผมเป็นแค่คนถ่ายทอดซึ่งนี่ก็คือว่า ตั้งแต่ทำงานมาก็มีสองตำบลนะครับที่ทำงานแบบราบรื่นแล้วก็ ทำงานแบบผมไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก มัน เรื่องบังเอิญหรือว่าความตั้งใจก็ไม่รู้นะครับที่ผมได้มาอยู่หนองหานนะครับซึ่งอยากจะ บอกกับพวกเราให้รู้ว่าอดีตผมเคยรับราชการครั้งแรกนี้ที่หนองหานนะครับ หนองหานแต่ไม่ใช่ตำแหน่งพัฒนากรเป็นตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ธุรการของสุขาภิบาลบ้านเชียงนะครับ แต่ก่อนนี้เป็นสุขาภิบาลเดี๋ยวนี้เป็นเทศบาลนะครับ สุขาภิบาลบ้านเชียงเป็นข้าราชการรุ่นแรก บรรจุรุ่นแรกเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็น้อยใจนะครับน้อยใจว่า ทางท้องถิ่นครับไม่มีทางที่จะโตเนาะ ก็เลยเบี่ยง แล้วก็เลย เบนเข็มมาที่งานพัฒนาชุมชนนะครับ ก็หลังจากมาอยู่พัฒนาชุมชนก็ปรากฏว่าท้องถิ่นก็โต <laughs> โตจนเลยเราอีกแล้วนะครับก็ แล้วก็มาเกษียณที่หนองหานก็เหมือนกับ ที่จริงผมก็ตั้งใจแหละครับอยากมาอยู่หนองหานนี่อยากมานานแล้วนะครับแต่ว่าได้โอกาสมาตอนช่วง4 ปีสุดท้ายก่อนเกษียณก็ถือว่าได้สมความตั้งใจนะครับก็ต้อง ขอบคุณทางท่านพัฒนาการจังหวัดท่าน หลายๆฝ่ายนะครับแล้วทีนี้ก็ ยังขอบคุณทาง เครือข่ายเรายังไม่ครบนะครับทั้ง ประธานโอท็อปคนใหม่นะครับขอบคุณนะครับทางทีมตำบล นะครับ ทีมบ้านดอนยางเดี่ยวนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ทางศูนย์ช่วยเหลือ ศูนย์ศึกษานะครับ ศูนย์ศึกษาท่านผอ.กนกกรก็ได้ ร่วมงานได้ทำงานร่วมกันก็ต้องขอบคุณนะครับ ถ้าหากสิ่งใดที่ ผมนะครับ ที่ได้มาอยู่หนองหานแล้วก็มากระทำ เดี๋ยวล่วงเกินหรือว่าอะไรกับ พวกเรานะครับ ในวันนี้ผมก็ขออโหสิกรรมนะครับ ขอ ให้พวกเราได้ให้อภัยก็แล้วกันนะครับ ถ้าคิดถึงกันก็ โทรหานะครับ แล้วก็ยินดีที่จะมาร่วมงานกับพวกเราตลอดนะครับ ขอบคุณหัวหน้าแอร์อีกนะครับ ทางทีม ชัยวานก็ยังไม่ลืมนะครับ ก็ ต้องบอกว่าบ้านผมจริงๆผมเกิดอยู่ที่บ้านหนองแคนตำบลหนองหลักอำเภอชัยวานนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไปซื้อบ้านอยู่ที่อุดรนะครับ ซื้อบ้านอยู่ที่หมู่บ้านร่มเย็น3นะครับตำบลหนองบัวนะครับ อยู่แถว ทางเข้า ประปาเขต7นะครับ อันนี้คืออันนี้นะครับ ก็คงจะ อยู่ที่บ้านตรงนั้นแหละครับ ที่อุดรนะครับ เพราะว่าอยู่ชัยวานก็คงจะไม่มาแล้วนะครับ ก็คงจะให้ คนอื่นอยู่นะครับ มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ อาจจะเป็นปวกอยู่ก็ได้นะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มีวันนี้ขอบคุณมากไม่รู้จะกล่าวยังไงนะครับเนาะก็ขอบคุณทั้งทีมงานขอบคุณทั้งเครือข่าย ขอบคุณทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอ ขอบคุณพวกเรานะครับ อยากจะอยู่พวกเรานานๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ท้ายที่สุดจะมี